ซัมเมอร์เข้าตามพ่อมาเลยนะ
เอ้า
นี่พ่อเข้ารอแล้ว
ทำไมของหนูเป็นแบบนี้
<coughs> พ่อเข้ารอแล้ว
ทำไมของหนูเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหนอะ
เนี่ยเมื่อกี้
นี่ไง
อ๋ออันนี้มันน่ากลัวอันนี้มันน่ากลัวเกินอ่ะหนูกลัวหนูกลัวโดนเข้าปาก
ซัมเมอร์เข้าหรือยัง หรอ
ใช่
เออไม่ไม่เป็นไรสวัสดีจ้า วันนี้เรามาเล่นแบบนี้คุณครูใจร้ายแต่มันน่ากลัวมากเนาะใช่ไหม
หนูกลัวหนู
เนี่ยเข้ามาเลย
หนูกลัวเขาอ่ะ กลัวเขา
แต่มันน่ากลัวมากนะ
กลัวเขาอ่ะ
ซัมเมอร์เข้ามาหรือยัง
หนูกลัวเขาเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวนี่ไงคุณครูนอนหลับ เราต้องไปกดปุ่มสีแดง
ไม่ใช
มา
่
ฮะ
ถ้ากดปุ่มสีแดงมันจะมันจะเข้าที่โคตรมือมันจะเข้าที่เหมือนเดิม
นี่นี่ ฉันจะ นี่เขาบอกว่ากฎการคุมขังฉันจะไม่ลงโทษนายเฮ้ยทำไมอ่ะฉันจะพยายาม หลบหนีการคุมขัง
พ่อ
ฉันจะไม่
พ่อตอนหนูเหยียบตรงท้องอ่ะพ่อตอนหนูเหยียบ
ปิด ระเบิด มินในห้องเรียนโอ้
พ่อพ่อตอนหนูเหยียบตรงท้องอ่ะมันเด้งดึงอ่ะ
เออ เออเด้งดึงเด้งดึงคุณครูนอนหลับอยู่เรารีบไปกันดีกว่าไป
คุณครูไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้ยเดี๋ยวคุณครูตื่นไปเร็วไปเร็ว
ไม่ตื่นมันไม่ตื่น
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ไปกันดีกว่า
เอ้าเก้าอี้หาย
กด นี่กดสีแดง
ไม่ใช่มันจะคู่ที่เรียบร้อย
หืม
มันจะ
นี่ไงเราก็อีมา
ไม่ใช่พ่อห้ามกดปุ่มมันจะมันจะเข้าที่เหมือนเดิม
ฮะ
ถ้ากดปุ่มมันจะเข้าที่เหมือนเดิม
จะเข้าที่
มันก็จะทำเหมือนเดิมอ่ะ ถ้ากดปุ่มอ่ะถ้ากดปุ่มมันจะเข้าเหมือนเดิม
เหรอ
แล้วมันก็หาเลยอ่ะเก้าอี้อ่ะมันจะทำเหมือนเดิมอ่ะ
นี่มันไม่หายพอเขาเห็นเจออยู่เนี่ย
ไม่ใช่ถ้ากดปุ่มมันจะเรียบร้อย
อ๋อโอเค
จะทำถ้ากดปุ่มอ่ะมันจะ
ไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า
มันจะทำให้เป็นแบบมันจะทำให้เป็นเรียบร้อยเหมือนเดิม
โอเคโอเคโอเคอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันห้ามมันห้ามกดปุ่ม
เฮ้ย โอเคโอเคเข้าใจแล้วไปไป อ้าว อะไรวะเนี่ยมันปรับหน้าจอไม่ได้เหรอเนี่ย
ใช่อ่ะอืมทำยังไงก็ไม่รู้เลย
ทำยังไงเนี่ย โอ้ตอนนี้เรียนยากเลยนะเนี่ย เฮ้ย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 ซัมเมอร์ถึงไหนแล้วอ่ะ เอ้ย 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 เฮ้ยซัมเมอร์ถึงไหนแล้วโอ้นี่ไงมามามา
ก็หนูตกอ่ะ
เออไปไปทางนี้ก็เล่นยากเหรอซัมเมอร์ก็ปรับไม่ได้ใช่ไหม
อืมหนูปรับไม่ได้เลย
เออ ใช่ใช่นี่เขาให้เล่นแบบนี้แน่เลยอ่ะ โอ้อย่างนี้ก็ยากนะเนี่ย ไปทางไหนอ่ะ ซัมเมอร์ อ๋อมันต้องเหาะไปตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อรู้เองมันจะกดปุ่ม
หืม หนูอยู่ไหนแล้ว ขึ้นบันไดไปแล้วเหรอ รอด้วยสิ รอพ่อด้วย อ้าวอ๋ออ๋อต้องกดปุ่มตัวนี้
นี่
ปุ่มลิฟต์ปุ่มลิฟต์
ฟึบ
กดปุ่มลิฟต์อ้าวลิฟต์ขึ้นก่อนพ่อ อ๋อนี่ไง โอเค
อ๋อรู้เลี้ยวตรงตรง
ติ๋ง
พ่ออันบายพ่อห้ามห้ามกดปุ่มนะมันจะ ทำให้เรียบร้อยเหมือนเดิมโอเคไหม
ตรงไหนอ่ะ
ก็ถ้ากดปุ่มไม่ได้
พ่อยังไม่ถึงหนูเลยหนูรอพ่อน้อย เนี่ยพ่อเพิ่งเปิดประตูเออนี่ไงเจอหนูแล้วเอ้ย แล้วทำยังไงอ่ะนี่เอาถังไปเลยไหม เก็บถังไว้ตรงไหน
อ้าวพ่อมันดันหนูทำไมอ่ะ พ่อดันหนูทำไม
หืม นี่ปีนขึ้นตรงนี้เหรอ
พ่อมันดันหนูทำไมจันหนูเอาออกไม่ได้แล้ว
อ๋อ อะไรอ่ะ
พ่อมันดันหนูจนจนหนูเอาออกไม่ได้อ่ะ
เอาอะไรออกไม่ได้หรอก
ก็นี่ไง เนี่ย
เอาอะไรออก
เนี่ยดูซะก่อนดูไม้นี่ซะก่อนสิ
เหรอ
เนี่ยมันเอาออกไม่ได้เลย
Oh my god.
ขึ้นได้แล้ว
ตรงนี้มันยากนะ
ใช่
มันโคตรยากมากเลยอะตรง ดิ พ่อพ่อลองมีแต่เดินดูสิพ่อลองมีแต่เดิน
ไหน มีคนจอเรือเนี่ยมันมีหลุมอยู่เนี่ยปะไปกันดีกว่ามา
เอาดูนี่
วิว
ถ้าดูนี่กูน
มามา
ก็ดูนี่กูนะหนูจะกระโดดข้ามตรงนู้นดู
<laughs> มันก็ตกอยู่ดี <laughs> ไป
ก็อยากข้าม หนูก็หนูอยากลองข้ามไปตรงนู้นอ่ะ
โอเค ไปทางไหนอะ ทางไหนอะโอ้เลี้ยวเลี้ยวตรงนี้ รอด้วยนะรอด้วย
หนูเล่นไม่ได้อ่ะนี่มันยากอ่ะ
เออเดี๋ยวพ่อดูก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปดูให้
มันจะมีคุณครูอ่ะ
ไหนอะตรงไหนอะ
เดี๋ยวมันต้องไปไกลๆกู
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
คุณครูมาแล้ว
เนี่ยมันจะ
ไปทางไหนอะ
มันจะเจอ
เฮ้ยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันต้องเก็บกุญแจก่อนอ่ะ
โอ้นี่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  กุญแจเหรอ
มันต้องเอากุญแจก่อน
อ๋อมันต้อง อ๋อนี่ไงไงเจอกุญแจแล้ว
แล้วก็เอามาไขอ่ะ
ไขตรงไหนอะลูกโอ้ยคุณครูมาแล้ว
ไขตรงที่มันล็อกอ่ะไขตรงที่มันล็อกอ่ะ
อื มตรงที่ล็อกตรงที่ล็อกเหรอ
ประตูสีแดง
ประตูสีแดงเหรอ
อืม
โอเคคนเจอเดี๋ยวพ่อวิ่งหนีก่อนนะเฮ้ยนี่ตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ หนูนึกว่าประตูสีแดงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเอาตามมาเฉยคุณครูตามมาอุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้
ยัง
ครูตามมาเมื่อกี้อ่ะ
อย่า เอ้า
พ่อเกือบโดนเลย เดี๋ยวพ่อไปรอตรงนี้ก่อน
ทำไมตามมาได้วะ ทำไมตามมาได้
เกือบไปแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ทำไมตามมาได้วะ
สุดยอดไปเลยเมื่อกี้เกือบโดนอ่ะ
หรือว่าหรือว่าแบบนี้มันตามมา
นี่พ่อนึกว่ามันจะหยุดนะมันไม่หยุดอ่ะเดี๋ยวจะพึ่ง เพราะว่ามันวิ่งตามลงมาอีกนี่ไงเห็นไหม
ว้าทำไมทำไมของพ่ออยู่ตรงนั้นทำไมหนูทำไมของหนูอยู่ตรงนั้น
เออ เออมาเลยซัมเมอร์มาเลย มาเลยลูกมาเลยไปกันดีกว่า
มาดูหนูชะโกสิ
โอเคมา
บ๊ายบายไปก่อนเลยก็ได้
มาเลยไปพร้อมกันนี่แหละมาเลย ปีนขึ้นไป โอ้น่าจะยากนะแมปนี้ใช่ไหม
พ่อมาดันหนูทำไมอ่ะ
อืมพ่อมองไม่เห็นอ่ะ
เอา
โอเคมาเลย sorry sorry
อืม
พ่อมองไม่เห็นไง
ก็แค่ต้องมองเห็น
ไป
อู้
อุ้ย
อู้
อะไรอ่ะ
พ่อพ่อพ่อหนูจะลองไปเหยียบก่อนนะ
อืมโอเคซัมเมอร์ลองเหยียบดูก็ได้ กระโดดไปไกลเลยเฮ้ย อ๋อเป็นสปริงเฮ้ย
โอ้
อันนี้ยังไงอ่ะโอ้นี่ไงโอ้ยโอ้ย
อ้าวมันวิ่งหนี อ่ามาเลย
มันไม้เล็กเกินอ่ะ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวพ่อค่อยๆไปกันนะ พ่อกลัวตกดูสิโอ้ยสูง เฮ้ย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  โอ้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 กระโดดไปเลยโอ้เสียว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 
พ่อหนูกลัว
มามา
หนูกลัว
มาพออยู่ข้างบนแล้ว เสียวเสียวเฮ้ยนั่นไง
ถ้ามัน ถ้ามันวิ่งเร็วมัน
มันวิ่งเร็วจริงอ่ะ
มันวิ่ง
เมื่อกี้วิ่งเร็วนะ
ถ้าแต่ว่านิวเขาวิ่งเร็ว
ใช่เหรอ
อืม
ไป
พ่อพ่อพ่อหนูปาหนูปาลูกบอลเก่งนะเพราะว่ามัน
เอาแล้วไปทางไหนทีเนี้ย อ้าว ไปทางไหน
มัน หนูจะบอกให้บอก
เอามาฟัง
ขึ้นบันไดอ่ะ ว้าว ตรงนี้มันเปิดโดนอ่ะใช่
ไม่แล้วไปทางไหนทีเนี้ย
เนี่ยมันก็ชอบเลย
อ๋อขึ้นบันไดตรงนี้เหรอ
เออ
<laughs> ไประวังนะ
ฮ่าเราวิ่งเลยเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยโอ้มันวิ่งเร็วนะ
ก็วิ่
นี่อันนี้อะไรอ่ะโอ้ย
ง ว้าว
ต้องโหนนี่ไหมเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ อันนี้ไง เดี๋ยวนะ โอ้ อุ้ยยาโอเค
พ่อหนูเอาทำไมมันไม่เกิดมาใหม่อ่ะ
ไหนซัมเมอร์ไปไหนอ่ะ นี่ไงมาแล้วนี่ไงอ๋อซัมเมอร์ยังไม่มาเหรอ
อืมก็หนูตาก็หนูหล่นอ่ะ
ซัมเมอร์มาเร็วมาเลย
วิ่งแล่
โอเค อ้าว
ตายมันชอบตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้มันยากเกินอ่ะ
หืม
มันยากเกินอ่ะ
พ่อไม่เห็นหนูเลย เออนี่ไงมาแล้วโอเคไปกัน
no no
ไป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 
หนูไม่กล้าหนูไม่กล้า
มาเดี๋ยวตามพ่อมานะถ้างั้นนะ ปิ้วจุ๊บ
บี้
มาเลย อะไรอ่ะ
ตกอ่ะ
ตกอีกแล้วเหรอ
วี
ตกบ่อยจังเลยเนี่ย
พ่อ รอหนูด้วย
โอเครออยู่
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
นี่ก็รออยู่ตรงเนี้ย ไหนหนูอยู่ตรงไหนหนูไปก่อนพ่อแล้วมั้งนี่
หรือว่าพ่อตายอ่ะ
เดี๋ยวนะหนูไปก่อนพ่อแล้วมั้ง ทึบ
หรือว่าพ่อตาย
หนูนู่นหนูอยู่นู่นเจอหนูแล้วนู่นหนูไปก่อนพ่อแล้ว
อ้าว หรือว่าหรือว่าพ่อตายอ่ะ
ติ้วเดี๋ยวพ่อกำลังไป
หรือว่าพ่อตายอ่ะ
ตี ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อหรือว่าพ่อตายอ่ะ
ไม่ไม่ได้ตายไม่ได้นั่นเมื่อกี้อะไปเลยไปกันดีกว่า
ถ้ารู้ไหมว่า
ทำประตูเพื่อเปิดนี่ไง
ถ้ารู้ไหมว่าหนูทำมืออะไร
ทำประตูเพื่อเปิดทำประตูอะไร ทำโอ้นี่ไงเดี๋ยวนะโอ้ เขาให้ชุดบาสนี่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 
ย่า
เขาให้ชุดบาส
ย่า ไอ้ไม่ดูนะ อีกลูก
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ
ขออีกลูกก่อน
ไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวพ่อเอาอีกก่อน
วิวของหนูไม่เข้าอีกแล้วอ่ะ
เย้ของพ่อเข้าแล้วจะเมื่อได้ยัง
ยัง
ยังเหรอ
อ้อ
ได้ยัง
ได้
โอเคไปกันดีกว่า ไป
อัน
เฮ้ย โอ้ยคุณครู
ถ้าหนูถ้างั้นหนูลองเล่นแล้วกันนะ
โอเคลองเล่นเลยเดี๋ยวนะ เอ้าคุณครูมองไม่เห็นเรา โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณครูขี่มาแล้ว อ่าเราไปเราต้องไปตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่นี่เปิดตรงนี้เหรอ อ้าวเข้าห้องน้ำไปเลย นี่ไงคุณครูมาไหมอ่ะ
ฮะ ห้องตรงกลาง
เฮ้ยคุณครูตามมาไม่ได้
ห้องห้องตรงกลาง
ตรงกลางตรงนี้เหรอ
อืม
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอซัมเมอร์แล้วไปกัน
อือหื
ไปกันไปกันโอ้
อย่า
ยะ
ถ้ามันมีบอลไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
หนูก็ยังไม่รู้เลยอ้าป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ปลาลูกบอลอีกแล้วไหนปลาอ๋อต้องให้โดนเป้าสีแดงใช่ไหม
เราต้อง
เฮ้ย
หนูโดน้
โอ บกระโดน
Oh my god.
ครั้งเดียวโดนเลย
ฮัลโหล พ่อหนูก็ครั้งเดียว
โอเค
พ่อ
โยนแม่นซะแล้ว
ทำไมอยู่ ทำไมเราวิ่งเร็วตลอดอ่ะ
ใช่เนาะ ทำไมเราวิ่งเร็วตลอดนะ
อืม
เฮ้ยอันเลเซอร์อ่า พอ โดนเลเซอร์
ว่าหนูอยากเดินช้า หนูต้องตายเพราะว่าหนูอยากเดินเดินเพราะว่าหนูอยากเดินช้าไงเพราะว่าเพราะว่าถ้าวิ่งเร็วมันจะกระโดดเข้าไม่ได้เพราะว่าเรา
อันนี้ไงได้แล้ว ผมพอได้แล้วได้แล้ว เย่ ไปกัน มามามา ไปกันคนดีกว่าเอา
ถ้ามันถ้าไม่ตายอ่ะมันจะวิ่งเร็วโคตรมันต้องมี เพราะถ้าถ้าน้ำมันจะมีแต่วิ่งเร็ว
เหรอ
กระโดดเข้าดีไหม
มาเลยมาเลยไปไป
อยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละอยู่หน้า
ทางไหนอ่ะ
อยู่นี่นี่ตามพ่อมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปกันเลย อุ้ย
ถ้าถ้าไปทีลังทางดีไหม
หืม
หนูหนูไปทาง
ไปเลยดีกว่า
อะไรอ่ะถ้าหนูลองลงถ้าหนูจะลงปูนเพราะว่า
เอาลงไปดิ
เพราะว่าเผื่อหนูจะเจออะไรที่อันตรายนะ
โหล
อ๋อพ่อไม่มีอะไรแค่ให้กินน้ำสปีด
โอเคกินน้ำวิ่งเร็วใช่ไหม
คูบ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อืมเอาวิ่งเร็วอีกแล้วไปกันเลยย่า โอ้โอ้ ปิ้วปิ้ว
ลูกเกือบ
ปิ้ว
เพราะอันนี้อันนี้มันไกลมากอ่ะ
ปิ้วปิ้ว
มันไกลมากเพราะอันนี้มันไกลมาก
หรอ
ใช่
มันไกลมากเหรอ
ใช่
ปิ้ว ปิ้วโอ้ไกลจริงอ่ะ
กว่า กว่าจะถึงอ่ะ
ใช่
ถ้าหนูเห็นเส้นชัย
เฮ้ย โอ
ถ้าหนู้เห็นเส้นชัยถ้าหนูเห็นเส้นชัยแล้ว
ยพ่อตก พ่อตกพ่อตก
เออว้าว
มือไปโดนไอ้ปุ่มไอ้นี้เมื่อกี้อ่ะตกเลยเอา
ถ้า ถ้า ถ้าสมมติ
เอาวิ่งเร็วเอาวิ่งเร็วแล้วไปเอาหนูก็ตกเหรอ
ใช่ ก็ก็หนู
<laughs>
หนูหนูรู้ว่ามันไม่กระโดดอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
ติ๋ง
เบรก พ่อต้องเบรกด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้นะพ่อวิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย
แล้วก็วิ่งอย่างเดียว
ติ๋ง ติ้ว ติง
ถ้าตรงไหนที่กระโดด
ติ้ว
หรือว่าถ้าตรง
นี่ไง
ถ้าหรือว่าถ้าตรงไหนที่กระโดดพ่อก็ต้องกระโดดหรือเปล่า
ใช่ เออติ้ว ฮึบนี่เราใกล้ถึงแล้ว นี
ว่ิว
นี่อ้าว ตกเหมือนกัน
ไปเลยหนูไปก่อนแล
ไปไกล้เลย
ว หนูไปก่อนแล้วนะ
เมื่อกี้เกือบผ่านแล้วนะเมื่อกี้นะ
ใช่อะ
มันตกที่เดียวกันเลย
ขนาดยังขนาดยังตายอยู่เดิมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ ไปเอาไปใหม่เราต้องผ่านให้ได้
โอ้ย ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องถ้าด่านไหนถ้าด่านไหนมีบอสเราก็ต้องถึงได้ใช้ให้ได้
ใช่แล้ว
ถ้าไหนมันไกลเราก็ต้องแล้วก็ ต้องพอก่อน
โอเค
เอ๊ะเย้
อะไรอะตกอีกแล้วเหรอ คราวนี้พ่อไม่รีบแล้วนะคราวนี้นะนี่ไงพ่อค่อยๆเอ้ยเอา ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ ไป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 กันดีกว่า
โอเค พอพอ
จ้าลูก
แล้วตอนไหนจะชนะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันยากอ่ะอันเนี้ยมันมันไม่รู้ว่าอันสุดท้ายอ่ะมันไม่มันกระโดดไม่ได้อ่ะ
ใช่ ใช่ไหม มันใช่ไหม
ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราต้องแก้ปัญหาก่อนนะเดี๋ยวพ่อต้องไปดูใหม่ก่อนนะ
พ่อคราวนี้
ว่าว่ามันเป็นอะไรถึงว่ามันกระโดดไม่ได้
พ่อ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 ต้องคิดด้วยนะว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพ่อต้องคิดก่อนว่าต้องทำยังไงเราถึงจะผ่านไปได้
ใช่
โอเคไหม
ใช่ ได้ถึงไหนอ่ะ
นี่แหละถึงอันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ตาย
เนี่ย เพื่อนก็เพื่อนก็ตกนะ เดี๋ยวนะ
พ่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ โอเคไหม
โอเค
เพราะว่าต้องพ่อต้องคิดโคตรนานอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพ่อดูก่อนเนี่ย อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
เกือบ
อืมยังไงอ่ะ พ่อก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวนะ ถึงไหม
ถึง
อ้าวทำไงถึงถึงอ่ะ
เอานี่
เดี๋ยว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 พ่อวิ่งเลยเนาะ
Oh my god.
วิ่งเลยใช่ไหม เมื่อกี้หนูวิ่งเลยใช่ไหม
หนูวิ่งเร็วก็กระโดดโคตรไกลอ่ะ
ปีนี่ถึงเหมือนกันเย่เย่เย่
อันนี้แข่งล้มยากอ่ะ
ผงหลัก
พ่อแข่งล้มมันยากอ่ะ
อ๋อแข่งรถอีกแล้วแข่งรถกับคุณครู
โอ้ยอันนี้มันยากอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจัดการเองเดี๋ยวพ่อไกลไปก่อนนะ
โอเค
รถเท่มากเลยนี่ไง
แล้วของเราเท่อะ
นี่มาแข่งกับคุณครู
แล้วของเราเท่
รถของเราสีแดงเท่มากไป บนบน
อาชูชูนะ
เท่เขียวไปเอ้าพ่อลืมกดไปอ่ะ นี่อ้าวมันต้องเล่นยังไงอ่ะ ไป ไปกันไหม
ว่า ไปเยอะ
ทำไมคุณครูไปเร็วจัง อ๋อมันไม่ได้กระโดดมันให้เราขับไปเฉยๆ อ๋อนี่ไงเราต้องนี่ต้องจุด speed นี่ ปีนี่เราแซงแล้ว เอาไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงโอ้นี่เราแซงคุณครูแล้วเมื่อกี้เราต้อง เราต้องเหยียบปุ่ม speed นะ ไอ้ นี่ไงนี่ไงเจอปุ่ม speed แล้วไอ้ ไอ้ นี่เป็นไง นี่ ไอ้ ไหนจะเมื่อมาดู ไอ้ เฮ้ย ตก มันยังมีตะข่ายอีกอ่ะ เราไปไหมเดี๋ยวคราวนี้เราต้องชนะให้ได้ที่หนึ่งมันตก ปืน ใช่ ครูขับเร็วมากนะ ครูขับเก่งมากอ่ะ ไอ้ แซงนี่แซงไปแล้ว แซงครูไปแล้ว โอเค นี่มาดูมาดูนี่มาดู ไอ้ ดูมาดู นี่นี่เราต้องเหยียบปุ่ม speed ด้วย
แล้ว
คุณครูคุณครูไม่เหยียบคุณครูก็จะมาช้ากว่าเราแต่คุณครูก็เหยียบเหมือนกัน คุณครูก็เหยียบปุ่ม speed ใช่ นี่ตรงนี้มันจะมีช่องอยู่ ต้องหลบไปฝั่งนี้นี่เราต้องเลี้ยวซ้ายขวาอย่างนี้ไอ้ แล้วเราก็จะผ่านไปประตูนี้ เฮ้ยตี เย่ถึงเส้นชัยแล้ว พ่อถึงเส้นชัยแล้วซัมเมอร์มาแล้วซัมเมอร์มาแล้วเอ้ย
นาที ให้ยาวคุณครู
ผ่านแล้วไปกันมา ไปกันไปกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวบังหนูหน่อยหนูมองไม่ค่อยเห็น
เออ ไปกันไปกัน
ข้างข้างบนเหรอ
เฮ้ยอะไรอะเราต้องไปข้างบน เราต้องไปข้างบนแล้วเราต้องไปยังไง อ๋อนี่ปีนท่อปีนท่อปีนท่อ
เป็นท่อเฉยๆเหรอ
ใช่
เอ้า
เอ้ย
ว่ามันจะเดินทำไมอ่ะ
พ่อตกอ้าวอ้าว ปีนท่อ
หนูหนูเผลอ
หืม
เมื่อกี้
โอ้ยท่อเล็กอีกแล้ว
พ่อเมื่อกี้ พ่อเมื่อกี้หนูตก
พ่อก็จะตกเหมือนกันละเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้น่ะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยขาสั่นขาสั่นหมดแล้ว โอ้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 ยจะตกแล้ว ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย ฮึบ เอ้ย โอ้ย ปาดเฉียวไปเฉียวเฉียวเฉียว
ไม่เขียวหรอกแค่นี้แค่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ เหรอ
ไม่เล็กเท่าไหร่เลย
โอ้โหพ่อกลัว เฮ้ยเอาซัมเมอร์แซงพ่อได้ไงเนี่ย
<laughs>
โอ้ยไปกันแซงพ่อไปเลยอ่ะ
เหนอ
เอ้ย เดี๋ยวพ่อกำลังไปพ่อกำลังไป
ถ้าสมมติ ถ้าสมมติได้เห็นหุ่นยนต์
เมื่อกี้พ่อตก
ถ้าสมมติได้เห็นหุ่นยนต์ใหม่นะ
อ้าว
สมมติได้ได้ได้เห็นหุ่นยนต์ใหม่อ่ะอยู่ในเกมนะใช่ไหม
พ่อกำลังไป เอ้ยอะไรเนี่ยมันจะตกอะไรอ่ะยังไม่นั่นเลยอ่ะ มันจะตกทำไมอ่ะเนี่ย โอเค ไป วิ่ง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 
พ่อ พ่อพ่อ พ่อ
นี
ไม่ได้
่
ถ้าสมมติได้เห็นหุ่นยนต์ใหม่ในเกมนะ
เออ เออผ่านแล้วได้แล้วไปนี่ไปเลยไปกัน เฮ้ยหุ่นยนต์อะไรเนี่ย หุ่นยนต์ซัมเมอร์หรือเปล่าโอเคไปกัน bye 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 ไปกันเลย เฮ้ยอะไรอ่ะบอสเหรอ อันนี้น่าจะเป็นบอสใช่ไหม
ใช่ ฮะ
นี่บอสแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องต่อ
หนูเล่นไม่ได้อ่ะ
เราต้อง ครับเอ้ยมันยิงไปแล้วอ่ะ ใช่ มันยิงรัวๆเลยอ่ะ
ถ้าสมมติสมมติสมมติ มานะ มา
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้ย โอ้โห มีเลเซอร์ด้วยนะ โอเคโอเคโอเค มันมันยิงไม่หยุดเลยแล้วเราจะยิงเราทำไม มันยิงเราไม่หยุดเลย มันยิงเราไม่หยุดเลยอ่ะ ต้อง รวมๆเฮ้ยเฮ้ย มันจะมียากอ่ะ เราต้องยิงไปเรื่อยๆ เลือดพ่อก็ลดเหมือนกัน อืมขับรถ ก็ยิงเหมือนกัน เริ่มช้าแล้วอ่ะ เริ่มช้าแล้วเริ่มช้าแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ลองเล่นดู นี่ยากอยู่ หนูลองเล่นดู เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเราต้องยิงใกล้ๆมัน ใช่ไหม ยิงใกล้ๆมันใกล้เลย นี่ นี่นี่นี่ เฮ้ยยิงใกล้ๆมันเราต้องอยู่ใกล้ๆมันนี่พ่อชนะแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูให้ ชนะเฉยอ่ะ
หนูกลัวกัน
เราไปรถโรงเรียนใช่ไหม
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
มันต้องไปไหน
นี่เรามาขับรถไปกันเร็ว
หนูมันต้องไปไหน
ๆนี่มา นี่นี่อยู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 ่นี่
อืม
อยู่นี่จ้าซัมเมอร์จ้า เห็นไหมเนี่ย ไปกันไปกัน
ถ้าสมมติเห็นเยอะตัวนี้ก็ตามมานะ
โอ้หุ่นยนต์นี่แหละมาเลยหุ่นยนต์ซัมเมอร์นี่แหละนี่ไง เรามาขับรถกัน หืนหืนอ้าวอ้าวขี่ยังไงอะ เฮ้ย ไปยังไงเนี่ยพ่อไม่พ่อขึ้นไม่ได้อ่ะ เอา อ๋อนี่ไงต้องเปิดตัวนี้ก่อน <laughs> ไป แล้วใครขับ อ้าว ใครขับอ่ะซัมเมอร์เหรอ
ไม่มันต้องมันจะขับให้เอง
ไปเลยบึนบึนโอเค
จะขับให้เอง
โอเคไปเลยบึนบึนบึน แล้วมันจะพาเราพาไหนไปไหนอ่ะ
ก็ก็ไปพาไป ใช่
มันมีบอสอีกไหมอ่ะ
ไม่
ไม่น่ามีใช่ไหม อืม นี่ไงเจออะไรไม่รู้อ่ะ
ว่าตรงนั้นคืออะไร
เฮ้ยเอาซัมเมอร์เอ้าซัมเมอร์ลอย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ถึงยัง เอ้า อันนี้เจอซัมเมอร์แล้ว อ๋อเขามาส่งเราตรงเส้นชัยใช่ไหม เราผ่านแล้วนี่ไง ว้าวสุดยอดเราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว โอ้สนุกมากสนุกไหม
สนุก
สนุกสนุกอู้แต่ก็ยากอยู่นะใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้สนุกมากสนุกมากโอเค แบบนี้ก็สนุกมากเลยฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ไว้เจอกันในแมปต่อไปนะจ๊ะ
เจอกัน ไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า